รมมันละเอียดมันลึกซึ้ง มันมีองค์ประกอบมีส่วนประกอบทั้งภายนอกภายในหลายสิ่งหลายอย่างบางทีจึงรู้สึกว่าทำดีกับไม่ได้ดีทำชั่วกับได้ดีก็มี จึงมีคนพูดขึ้นมาว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเกิดภาษิตอันธพาลขึ้นมา พานให้ เป็นผู้ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรมเวลาสวดว่ากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนยังกัมมังกลิสติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสติเราก็ได้ยินพูดกันสวดกัน พูดบ่อยๆเนี่ย เมื่อว่ามีกรรมเป็น กำเนิดมีกรรมทำให้เกิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรม เป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทผู้ทำกรรมใดย่อมได้รับผลของกรรมนั้นหมายว่าจะเป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามเราได้ยิน